ค่ะวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องธุรกรรมทางธนาคาร NetBank ความสำคัญของ NetBank NetBank คือรูปแบบใหม่ของธนาคาร ที่ทำให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงินส่วนตัวได้อย่างครบวงจรได้ทุกที่ ทุกเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือต้องการทำธุรกรรมทางการเงินเมื่อใดก็สามารถเข้าถึงบริการต่างๆได้ง่าย เพียงแค่เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเข้าแอปพลิเคชัน ก็เสมือนการเดินทางมาทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคารด้วยตัวเอง 24 ชั่วโมง ความเหมาะสมและความสะดวกที่ผู้ต้องการเลือกใช้บริการแตกต่างกันไป อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละท่านว่าต้องการใช้บริการในลักษณะใด ซึ่งการบริการของแต่ละธนาคารอาจจะแตกต่างกันไป แล้วแต่ฟังก์ชันของแต่ละแอปพลิเคชัน ข้อดีของ NetBank 1. ใช้งานง่าย ใช้งานสะดวก เพราะไม่จำเป็นต้องใช้เลขที่บัญชีของผู้รับโอนในการโอนเงิน 2. สามารถโอนเข้าเบอร์โทรศัพท์ของผู้รับโอนได้เลย 3. แอปพลิเคชันสมัครใช้งานง่าย รับรหัสง่าย และโอนเงินปลอดภัย 4. อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ข้อเสียของ NetBank 1. ระบบยังไม่เสถียรเท่าที่ควร 2. ในการโอนเงินมีความยุ่งยากในการใส่รหัส TOP 3. รหัส TOP มาช้ากว่าปกติ หรือไม่ขึ้นเลย 4. หักค่าธรรมเนียมเมื่อโอนเงินต่างธนาคาร 5. แอปพลิเคชันค้างบ่อย ข้อแตกต่างของแอปพลิเคชัน NetBank 1. ความละเอียดของข้อมูลของแต่ละธนาคารไม่เท่ากัน 2. ทีมของแต่ละธนาคารแตกต่างกัน 3. รูปแบบของแอปพลิเคชันต่างกัน